สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เป็นคุกกี้โฮมเมดเนาะพี่ทำให้ลูกชายกิน ถึงหน้าตาจะไม่ค่อยสวยแต่รสชาติที่ใช้ได้เลยนะ หอมเนย เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าทำยังไง
วันนี้มาทำคุกกี้กันนะคะ วันนี้ลูกชายมาช่วยค่ะ เป็นคุกกี้ง่ายๆ เขาเรียกว่าคุกกี้มือขยำ ก่อนอื่นเราเอาเนยนะคะทีละอย่าง เนย หนึ่งร้อยยี่สิบห้ากรัมนะ ใส่ลงไปเลย คือตัวเนี้ย สูตรของตุรกีเขาจะไม่ใช้เครื่องตีนะคะเขาจะใช้มือขยำกันเอา แต่ใครอยากใช้เครื่องตีก็ตีนะ แล้วเราก็จะใส่น้ำตาลไอซิ่งค่ะ คือเป็นเนยอุณหภูมิห้องนะ ใครจะใช้มาการีนก็ได้นะที่ตุรกี แต่ที่ไทยมาการีนพี่ไม่รู้ว่า เออเขาเป็นยังไง ขอรอให้กลับไทยก่อน นะ แล้วเดี๋ยวจะทำให้ดูว่า เอ้ยมาการีนไทยมันทำได้ไหม แต่ตอนนี้ใช้เนยไปก่อนถ้าใครอยู่ไทย เนยจืดนะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบห้ากรัม น้ำตาลไอซิ่งค่ะ น้ำตาลป่นครึ่งแก้วหรือครึ่งถ้วยตวง เหมือนเดิมนะ น้ำหนักเดี๋ยวพี่เขียนไว้ให้ใต้คลิป ไข่ไก่หนึ่งฟอง วันนี้ลูกชายมาช่วยไข่ไก่หนึ่งฟอง ให้เด็กๆมาช่วยดีกว่าเขาจะไปเล่นคอมพิวเตอร์เนาะ น้ำมันค่ะ น้ำมันพืช พี่ใช้น้ำมันไอ้นี่นะ น้ำมันดอกทานตะวัน เศษหนึ่งส่วนสามถ้วยตวงนะ ใส่เกลือค่ะ เกลือลงไป ครึ่งช้อนชา คือน้ำตาลเนี่ย ถ้าใครอยากได้เพิ่มก็เพิ่มลงไปนะคะ แต่ตัวบ้านพี่ไม่ค่อยกินหวานอยู่แล้ว ก็จะเอาประมาณนี้ เสร็จแล้วเราก็จะขยำค่ะ เดี๋ยว เรื่องขยำนี่ต้องพี่เอง ขยำมันลงไปค่ะ ขยำ ตัวนี้เป็นสูตรตุรกีนะ คือ ส่วนมากเขาจะเป็นตัวนี้เป็นคุกกี้ง่ายๆ เป็นคุกกี้โฮมเมดเลยแหละ ที่เขาทำกันทุกๆบ้าน สูตรเขาจะไม่ค่อยต่างกันมาก ตัวนี้พี่เอามาจากไหนรู้มะ นี่ แค่นี้ ป้าข้างบน ป้าเพื่อนบ้านข้างบน เขาทำ เขาทำแบบ เขาทำอร่อยอ่ะ พี่ก็เลยถามว่ายูทำยังไง บอกหน่อยสิใส่อะไรลงไปบ้าง พี่ใส่แป้งข้าวโพดนะคะ ใส่แป้งข้าวโพดสองช้อน สองช้อนโต๊ะ แป้งข้าวโพดสีขาวเนี่ย ที่ตุรกีอ่ะ จะเป็นแป้งข้าวโพดสีขาวก็ได้ หรือว่าเป็นแป้งไอ้นี่ก็ได้ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ บูได บูไดนิชาสตา บูไดก็คือแป้ง แป้งข้าวสาลีสีขาวได้ ที่ตุรกีพี่ใช้ตัวนี้ นะคะ mısır nişastası นะใช้ทำคุกกี้ได้ เขาบอกว่าจะทำให้คุกกี้เนี่ยมีความกรอบ ถ้าใครอยู่เมืองไทยก็ลองใช้แป้งข้าวโพดสีขาวดูนะ พี่ว่ามันก็ไม่น่าจะห่างกันเท่าไหร่ เสร็จแล้ว เสร็จแล้วเราจะเติมวานิลาลงไปค่ะ วานิลาใครจะใช้เป็นวานิลาน้ำก็ได้ พี่ใช้เป็นวานิลาผง ถ้าใช้ที่ตุรกีนะ วานิลาผงห้ากรัมเห็นไหม ผงฟู ผงฟูครึ่งซอง ครึ่งซองหรือเท่าไหร่วะ สองช้อนชา นะคะ หรือห้ากรัม เพราะว่าซองหนึ่งมันสิบกรัมไง เออ ผงฟู ใส่ไปเขาไม่ค่อยฟูหรอก ขยำลงไปค่ะ อย่างนี้ค่ะ ง่ายค่ะ คราวนี้ละแป้งแล้วนะคะ แป้ง หนึ่งถ้วยตวงแล้วนะคะ สอง ค่อยๆใส่นะคะ แป้งอ่ะ พี่บอกเสมอเลยว่าต้องค่อยๆใส่ เนี่ย ค่อยๆใส่ คือถ้าใครอยากให้แบบว่ามีกลิ่นเนยอะไรอย่างเงี้ย ก็ใส่กลิ่นเนยลงไปนะ แต่ที่ตุรกีเขาไม่ค่อยนิยมไง เขานิยมแบบคล้ายๆแบบกลิ่นออร์แกนิกอะ ขนาดวานิลากลิ่นฉุนๆเขายังไม่ชอบกันเลย พี่ก็งงเหมือนกัน สองแก้วแล้วนะคะ ใส่ลงไป ใครอยากจะตีก็ได้นะคะ ใช้เครื่องตีอะ แต่ว่า สูตรเขาจริงๆเขาก็ใช้มืออะ พี่ก็ไม่รู้จะพูดยังไง อ่ะ ใส่ลงไปค่ะ ตัวนี้ถ้าใครถามพี่ว่าไม่ใส่น้ำมันได้ไหมคะ ไม่ใส่ไม่ได้ค่ะ ถ้าไม่ใส่น้ำมันนะ มันจะ คือมันเป็นสูตรเขาอะ สูตรเขาต้องใส่น้ำมันอะ ถ้าใครอยากได้เป็นช็อกโกแลตใช่ไหมก็ใส่ผงโกโก้ไป แค่นี้เอง เนี่ยค่ะ ไม่นวดไม่มาก นวดให้พอเข้ากัน เขาเออป้าข้างบนเขาบอกว่า ป้าเพื่อนบ้านนะเขาบอกว่า พี่ก็ถามว่าใส่แป้งขนาดไหนบอกฉันหน่อยสิเขาบอกว่า นิ่งเท่ากับติ่งหูอ่ะ ติ่งหูอ่ะ เอ้ย มันเป็นจริงๆนะ ในอินเทอร์เน็ตก็มีพวกกลุ่มแม่บ้านเนี่ย เวลาเขานวดแบบ เขาทำคุกกี้หรือว่า เขาทำขนมอะไรบางอย่างเนี่ยเขาก็จะบอกเลยนะว่า นิ่มเหมือนติ่งหูอ่ะ ก็พอแล้ว เออเขาเปรียบกันเป็นแบบนี้นะพี่ก็มาบอกน้องๆนี่แหละ นะจ๊ะเสร็จแล้วใส่ทั้งหมดสามแก้วค่ะ ใครอยากจะใส่เพิ่มอีกสักช้อนโต๊ะสองช้อนโต๊ะก็ได้แล้วแต่ เสร็จแล้วนะคะ เรียบร้อย เนี่ยพอมัน บีบออกมามันก็จะเป็นแบบนี้เห็นไหมเสร็จแล้ว ง่ายๆเดี๋ยวขอลองปั้นดูหน่อย เออได้นี่ไงได้แล้ว นะคะไปเสร็จแล้วง่ายไหม <laughs> ง่าย พี่จะมาบอกเรื่องแป้งค่ะ คือแป้งตัวนั้นอ่ะพี่ไม่ได้ไปซุปเปอร์อันนั้นพี่ก็เลยเปลี่ยนมาเป็นแป้งตัวนี้แทนนะที่ตุรกีแป้งตัวนี้คือแป้งยี่ห้อไหนก็ได้ค่ะของพี่ก็เป็นแป้งอเนกประสงค์ธรรมดาแต่ว่าถ้าน้องๆที่อยู่เมืองนอกเนี่ย คือไม่จำเป็น ดูที่โปรตีนเอานะดูนะไหนตรงไหนเอ่ย น้องๆที่อยู่เมืองนอกนะคะ หรือว่าใครก็ได้คือ คือพี่ก็ไปดูไมในอินเทอร์เน็ตนะ ปกติพี่ไม่สนใจเรื่องโปรตีนนะ พี่ไม่สนใจเรื่องวิชาการ แต่ว่าเนี่ยค่ะ มีโปรตีนประมาณ สิบจุดห้าเปอร์เซ็นต์ สิบถึงสิบสอง ก็ใช้ได้แล้วนี่คือนี่คือสิ่งที่พี่ใช้แป้งที่มีโปรตีนประมาณนี้ ก็คือแป้งอเนกประสงค์นั่นเอง แล้วแต่นะ ถ้าใครหาแป้งเอ่อขนมปังหรืออะไรพวกนี้ไม่ได้ตอนทำขนมปังอ่ะ ก็ใช้แป้งดูจากโปรตีนเอาว่า สิบ สิบจุดห้าเปอร์เซ็นต์ หรือว่า สิบถึงสิบสองเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างเงี้ยได้หมด แต่ว่าตัวคุกกี้ตัวเนี้ยตัวคุกกี้ตัวเนี้ยพี่ใช้แป้งอเนกประสงค์ทำนะคะ เออ ใครอยากใช้แป้งเค้กทำได้ไหม <laughs> ไม่รู้ ไม่รู้จริงๆ ยังไม่เคยกลับไทย ถ้ากลับไทยแล้ว เดี๋ยวจะทำให้ดูทุกตัวเลยแป้งอะบอกตรงๆนะคะ ใครใครทำแล้ว แล้วมันได้ ก็รบกวนบอกพี่นิดนึงเนาะ ไป เดี๋ยวเรามาขึ้นรูปกันดีกว่า ตัวถาดนะคะ ไม่จำเป็นต้องทาอะไรนะ ปล่อยล้นๆอย่างนี้แหละ แล้วเราก็จะเอา คือของพี่มีตัวนี้ ที่ตุรกีมีตัวนี้เห็นไหม ก็คือบีบจุ๊บๆเขาก็ออกไปเลย นี้ ใส่ลงไปตรงกลาง ที่ตุรกีเขามีตัวตรงพวกนี้ เดี๋ยวเราบีบแบบนี้หรือว่าใครจะทำอย่างนี้ก็ได้ อยากได้ก้อนเล็กก้อนใหญ่ ทำเป็นก้อนกลมๆ วางลงไป วางลงไปนะ วางลงไป หนาขนาดไหนแล้วแต่ชอบเลยค่ะ กดมันลงไปหน่อย ออกมาแล้ว นี่ออกมาแล้ว เดี๋ยวจะให้ดู หนาขนาดไหนแล้วแต่เลยนะ นี่ ออกมาแล้วจ้ะ ของโฮมเมด ก็แบบนี้เนาะ เราก็ได้ออกมาประมาณนี้แล้วนะคะ ส่วนตัวนี้เห็นไหม พี่เอานิ้วจิ้มเอาอะอย่างเงี้ย เพราะว่าเดี๋ยวพี่จะใส่เอ่อ ไอ้นี่ตรงกลาง จิ้มลงไปหน่อย จะแตกก็ไม่เป็นไรค่ะ แตกไม่เป็นไร เพราะว่าของโฮมเมดเนาะ ใส่แยมไปตรงกลางค่ะ แตกก็สวยดี แล้ว แล้วแต่ใครชอบนะสูตรเนี้ย แต่ว่าเขาก็ทำกันที่ตุรกี ตัวนี้พี่จะใส่แยมตรงกลาง พี่ก็กดให้แตก อบไฟ หนึ่งร้อยห้าสิบ องศา ไฟบนล่างไม่พัดลมนะคะ แล้วก็ใส่ไปตรงกลางนะ อบเท่าไหร่เดี๋ยวมาดูกัน อบออกมาแล้วนะคะ อบประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที คือแล้วแต่เตานะ ก็คือข้างบนก็ยังเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวดูข้างล่างกัน ข้างล่างก็ออกจะเหลืองๆหน่อยๆสุกแล้วค่ะไม่มีปัญหาตัวนี้ก็ออกจะแก่ไฟนิดนึงถ้าใครอยากให้แบบแก่ไฟนิดนึงก็ได้แล้วแต่ เดี๋ยวเราทิ้งไว้ให้เขาเย็นก่อนแล้วค่อยเอ่อใส่ภาชนะที่ปิดฝาแต่ตัวเนี้ยพี่จะใส่แยมไปข้างบน นี่ไง ไม่ต้องกลัวเขาไม่สุกนะเขาสุกแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันตัวเนี้ย อันนี้ไม่ค่อยหวานนะถ้าใครอยากได้หวานเติมน้ำตาลเพิ่มเป็นหนึ่งแก้วไปเลยน้ำตาลป่นแต่พี่ทำแบบไม่ค่อยหวานไง ไม่ค่อยอยากให้ลูกชายกินหวานมากพอเราอบออกมาเสร็จใช่ไหมคะเสร็จแล้วเราเอาตัวคุกกี้เนี่ยออกมาเราปิดเตาอบสักประมาณห้านาที ปิดเตาอบถอดปลั๊กเลยนะสักประมาณห้านาทีเสร็จแล้วเราเอาตัวนี้ใส่กลับเข้าไปใหม่ค่ะในเตาอบ ปิดเข้าไปเตาอบยังปิดอยู่นะ ทิ้งไว้อย่างนั้นนะคะจนเตาอบเย็น แล้วค่อยเอาออกมาทิ้งไว้ให้เย็นอีกทีก็จะได้คุกกี้ที่กรอบแช่เย็นก่อน เป็นแยมมาไปแช่เย็นก่อนแล้วมาใส่ที่หลังนี่ไง ใส่ลงไปค่ะใครมีตัวบีบก็ใช้ตัวบีบได้เลยนะ ก็คือใส่ลงไป ใครอยากใช้แยมอะไรก็ใส่ได้เลยค่ะ พอเย็นแล้วก็ใส่ภาชนะที่มีฝาปิดได้เลย มันจะไหลก็ได้ไม่มีปัญหามันเป็นของโฮมเมดเนาะ นี่เป็นแยมสตรอเบอรี่ค่ะแล้วแต่เลย สุดแล้วค่ะ เก็บได้นานไหมคะใส่ภาชนะที่มีฝาปิดค่ะใครจะใส่ตู้เย็นหรือไม่ใส่ตู้เย็นก็ได้เก็บได้ค่ะอาทิตย์หนึ่งก็เก็บได้นะแล้วแต่ แต่ส่วนมากบ้านที่จะหมดภายในสามวันเพราะพี่ทำไม่เยอะไงแต่ว่าถ้าใครจะทำแจกก็ทำใส่ถุงเนาะใส่ถุงไปแจกเด็กๆอะไรอย่างเงี้ยบางครั้งพี่ก็ทำไปแบบให้ที่โรงเรียนลูก ทำจุ่มช็อกโกแลตบ้างตรงปลายเนี่ยค่ะตรงปลายเนี่ยพี่จะจุ่มช็อกโกแลตลงไป แล้วก็โรยเม็ดสีๆลงไปหน่อยให้เด็กๆเขาก็ชอบ ของโฮมเมดนะคะ ง่ายๆไม่ยุ่งยากลองทำดูนะคะ ไปแล้วค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะถ้าใครมีปัญหาอะไรก็ถามไว้ใต้คลิปได้นะคะใครอยากส่งการบ้านไปส่งที่ Facebook นะจ๊ะตัว Facebook เนี่ยพี่ไม่ค่อยโพสต์อะไรหรอกพี่โพสต์แค่ให้น้องๆส่งการบ้านเท่านั้นเอง แล้วพบกันคลิปหน้านะคะ